ใครสนใจรีบจิ้มรีบกดมาได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบจิ้มรีบกดมาได้เลยนะคะ ลูกค้านะตัวละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าตัวละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้าจัด flash sale นาทีทองให้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ปกติราคาตัวละร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าปกติราคาตัวร้อยห้าสิบนะคะลูกค้านะมีให้เลือกทั้งหมดเจ็ดสีเลยค่ะลูกค้าอยากได้สีไหนลายไหนลูกค้าเลือกจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะลูกค้านะตัวละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าสปันใส่สบายนะคะลูกค้าเนื้อผ้าสปันใส่สบายเป็นกางเกงขายาวขากระบอกขาปล่อยนะคะลูกค้านะมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะลูกค้าเลือกสีที่ตะกร้าได้เลยนะคะลูกค้านะ เอวใส่ได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเลยนะคะลูกค้าเอวใส่ได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเลยค่ะใครเอวใหญ่กว่าสามสิบหกไซส์ใหญ่แล้วก็มีนะคะลูกค้าดูไซส์ได้ที่ตะกร้าเหลืองเลยนะคะลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะลูกค้าใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยจ้า ใครสนใจกดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้านะใครสนใจกดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะลูกค้าตัวละสามสิบเก้าบาทจัด flash sale นาทีทองให้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นกดให้ได้กดให้ทันกันนะคะตัวละสามสิบเก้าบาทนะลูกค้านะปกติตัวร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าปกติตัวร้อยห้าสิบวันนี้ให้ลูกค้าจ่ายเพียงตัวละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้า กดจิ้มกดซื้อกันไปได้เลยนะคะลูกค้านะสามารถคละสีได้นะคะลูกค้านะสามารถคละสีกันไปได้เลยซื้อกันไปคนละสองตัวสามตัวห้าตัวได้เลยนะคะลูกค้านะซื้อกันไปเยอะๆนะคะลูกค้าจะได้คุ้มกับค่าส่งนะคะลูกค้านะ ใครสนใจรีบจิ้มรีบกดมาได้เลยนะคะลูกค้าใครสนใจรีบจิ้มรีบกดได้เลยใครอยากได้หลายสีนะคะลูกค้าใครอยากได้หลายสีลูกค้าเลือกสีแล้วกดเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนนะคะลูกค้าเลือกสีลูกค้ากดเพิ่มลงรถเข็นไว้ก่อนเพราะลูกค้าได้ครบตามที่ลูกค้าต้องการและลูกค้าไปกดสั่งที่รถเข็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใครมีคำถามถามได้นะคะลูกค้าใครมีคำถามถามได้นะคะลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะลูกค้านะใครสั่งแล้วอย่าเพิ่งไปมาพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะได้กันไปคนละกี่ตัวนะคะลูกค้าได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างใครได้ราคาต่ำกว่าสามสิบเก้าบาทบ้างบอกแม่ค้าหน่อยนะคะ ใครสนใจกดแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้านะกดแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยจ้าตัวละสามสิบเก้าบาทให้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นกดกันให้ทันนะคะลูกค้านะกดกันให้ทันนะราคานี้มีมาไม่บ่อยนะคะลูกค้านะเนื้อผ้าสปันใส่สบายค่ะลูกค้าเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าสปันใส่สบายเป็นกางเกง free size นะคะลูกค้าเอวได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเลยนะคะเอวได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเลยจ้าเอวใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะลูกค้าเอวใหญ่กว่านี้ใครที่เอวใหญ่กว่าสามสิบหกลูกค้ากดเลือกดูไซส์ในตะกร้าได้เลยกดเลือกดูไซส์ใหญ่ในตะกร้าได้เลยนะคะลูกค้าไซส์ใหญ่แล้วก็มีนะจ๊ะ สามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าสามสิบเก้าบาทเท่านั้นกดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้านะกดสั่งเข้ามาได้เลยกดให้ได้กดให้ทันนะคะ